พลังสี่เจ็ดยอดกุมาร เฮ้ย ไม่สามารถทำอะไรดาวเทียมนี้ได้ว่ะ ได้ได้ดูถูกกันเกินไปละ เดี๋ยวเราจะเอาฟ้าผ่าแบบฟ้าผ่าหยับๆเป็น โอ้โห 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 เป็นไง เย็ดเคดู ฟ้าประมาณนี้ก็ได้แล้วหรอ
สวัสดีครับ เมื่อวันเวลาไม่อาจลบเลือนร่องรอย อดีตไม่อาจปกปิดเรื่องราว ความจริงจะถูกเปิดเผยในที่สุด นี่คือความจริงไม่ตาย การพยากรณ์อยู่คู่กับโลกใบนี้มาอย่างยาวนานครับ และการพยากรณ์ที่เราอาจเรียกได้ว่า สร้างความแตกตื่นให้กับสังคมได้มากที่สุด นั่นก็คือ การพยากรณ์วันสิ้นโลก ในช่วงเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมาครับ มีการทำนายเกี่ยวกับวันสิ้นโลกไว้มากกว่า สิบ ครั้ง แทบทุกครั้งครับ สร้างความตื่นตระหนกให้กับสังคมไม่น้อยเลยทีเดียว แต่สาเหตุใดครับ ที่ทำให้เราพร้อมที่จะเชื่อคำพยากรณ์ที่ไม่อาจจะพิสูจน์ได้เช่นนี้ อะไรกันแน่ที่ซ่อนอยู่หลังข่าวลือเหล่านี้ ความจริงไม่ตาย พยากรณ์วันสิ้นโลก
โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ในช่อง แอนไรเดอร์ นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Solar Smash นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยบอกเลยนะว่าทุกคนอาจคุ้นเคยนะ เพราะมียูทูบเบอร์หลายคนเคยเล่นไปแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็อยากจะมาลองเล่นบ้างไง ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปเริ่มชมกับการทำลายโลกสุดป่วนของผมได้เลยนะครับ ไป โอ้เนี่ยเหรอโลกเรา ไม่น่าล่ะ เฮ้ย แต่มันเสมือนจริงมากเลยนะ ไหนขอลองอันแรกหน่อย อันนี้ อืม เอาเป็นนี้เลยละกัน เรารีวิวทีละอันนะครับ อ่า ลองนี่ดิ อะไรอ่ะ โอ้ คนตายสอง สองร้อยล้านคนอ่ะ เอาอีก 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 หลายๆจุด หลายๆจุด What? แค่นี้เองเหรอครับ ประสิทธิภาพของคุณแค่นี้เองเหรอครับ อ่า ลอยลงไปลอยลงไปลอยลงไป ตุ้มตุ้มตุ้ม มันรีตรงไหนวะเดี๋ยวเราลองไปดูอันต่อไปเลยนะครับ อันนี้มันเออ อันนี้มันคือหินอุกกาบาตใช่ไหม ลงมาดิโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหอุ้ยเราสามารถกดค้างได้ โอ้โห โอ้โหอัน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 เออ โหตอนนี้แปดร้อยสิบสี่ล้านคนนะ เอาแม่งเลยเออทำลายไม่ให้หมดทำลายไม่ให้หมดทำลายไม่ให้หมด นั่นแหละอย่างนั้นแหละดีดีสวยเลย มันยังไม่ค่อยโดนใจจะเท่าไหร่ว่ะเดี๋ยวเราลองไปดูอันต่อไปกันครับ อันนี้เนี่ยมันเหมือนดวงจันทร์ป่ะ นั่นไงใช่ด้วย โอ้ โห
Oh my God!
Wow!
โคตรแรง โอ้พุ่นเลยอ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูด้านนี้ดีกว่า เออลองเอาตรงกลางแม่งดิแม่งจะเป็นรูป่ะ มันต้องเห็นแถบนู้นแน่เลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห แสดงว่าโลกของเราเนี่ยมันจะต้องมี ลาวาอยู่ด้านล่างแน่เลยฮะ เอาลงไปอีกเราจะให้มันทะลุไปตรงนู้นนะ เออลงไปลงไปลงไปเอออย่างนั้นแหละ โอ้โหโอ้โห ยังไงมันก็ไม่เห็นฝั่งนู้นเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นป่ะท่านผู้ชม โอ้โห เหมือนรูอะไรสักอย่างเนี่ยเนี่ย อืมเหมือนรูอะไรเลยเนาะ แล้วก็มี อันทะมหึมาเข้าไปเออไม่ใช่เขาเรียกว่า ไข่ ครับเดี๋ยวเราลองหลุมดำบ้างดีกว่า อะไรอ่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห ยังเอา แป๊บเดียวเกือบครึ่งโลกดู เดี๋ยวลองเอาตรงนี้ได้ดีกว่าฮะ เอามันให้หมดเอออย่างนั้นแหละหลุมดำ เออสวยสวย เอาดิเอาดิเออโอ้โห เดี๋ยวผมจะลองทำลายให้หมดเลยนะครับดูดีว่ามันจะใช้เวลานานเท่าไหร่ เอาดิเอาดิเออเออ อืม เหมือนว่าโลกของเราเนี่ยเริ่มแบบ ทรัพยากรตอนนี้ตายหมดแล้วนะครับ แบบ ผมว่าประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง เพราะว่ามันก็ไม่เหลืออะไรให้ลูกแล้วอะดูดีคนตายหมดแล้วอะ เฮ้ยน่าสงสารเขาจริงๆนะฮะ เฮ้ยเหมือนหินอะไรใสๆเคลือบเปลือกโลกอยู่อะ เฮ้ยหรือว่านี้มันจะเป็นที่อะไรเขาเรียกว่าคุมคุมไม่ให้พวกหินอุกกาบาตมาทำอะไรโลกเราได้เนี่ย อันนี้ผมเคยเรียนมานะครับ เขาบอกว่ามันจะมีอะไรห่อหุ้มโลกไว้มันเหมือนบาเรียเหมือนเกาะ อีกชั้นหนึ่งของโลก เป็นไงดูช่องผมก็มีสาระนะฮะไม่ได้มีแต่ไร้สาระอย่างเดียว โอ้ very good อันต่อไปนะครับก็คือจรวดใช่ไหมไอไอ ไอช่องนี้เรารีวิวหมดแล้วนะ ต่อไปคือจรวดฮะ โอ้โหจรวดมีแค่สามอันเองเหรอ ลงไปเลย โอ้โห เนี่ยเหรอครับแรงเนี่ยแรงของมึงเนี่ยเนี่ยเนี่ยแรงเนี่ย เฮ้ยอันนี้น่าสนว่ะมันคืออะไรวะ missile เหรอ เฮ้ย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  เฮ้ย คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรหรอ แล้วว่าแปลนต่อไปดีกว่าฮะโห เหมือนของผมเลยนะ ไปเลย สวยเหมือนระเบิดใน Free Fire เลยอะ ที่มันเป็นระเบิดแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งอะ โหโคตรแรง โอ้โห อันนี้ของจริง ดูดูดู โอ้โห โคตรโหด เดี๋ยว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  อันนี้อันนี้เหมือนอะไรอะเอลซ่านะครับ มึงจงแข็งให้หมด เอ้ย ผมนึกแร่ออกแล้ว ปึ๊บ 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 มันไม่ทันว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ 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 เอาเป็นว่าทุกคนคงรู้นะครับว่าผมอยากสื่ออะไร เราลองมาวาดอะไรบนโลกมั่งดีกว่า เออ เดี๋ยวขอรีใหม่ก่อน อ่ะ มาละ อันนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นที่จารึกและจดจำของโลกครับ คือรูปภาพอันนี้เลย จื๊บ เอ้ย เดี๋ยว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  โอเค จื๊บ อ่ะ นี่ อันนี้มันคือที่จดจำของโลกครับ แต่ได้แดม ดวนต่อไปดีกว่าฮะ ไม่เสียเวลา อันนี้คืออะไรอ่ะหมูไม่แรงเลยไม่มาเลยอ่าละ โอเค เราจะวางเอเลี่ยนปกคลุมโลกให้หมดเลยนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยมันดูสวยดีนะ มันเวลาระเบิดมันมีแสงออร่าสีเขียวกระจายออกมาด้วยอะ เหตุการณ์นี้มนุษย์ต่างดาวได้ยึดครองโลกหมดแล้ว เดี๋ยวขอให้มนุษย์ ออกจากโลกนี้ไปซะ และโลกจะตกเป็นของเอเลี่ยน ทุย
ไปเลยนะ ผมไล่คุณออก กูไม่ออก ออกไปแล้วกูจะเอาอะไรแดก
เฮ้ยเฮ้ยมันชาร์จ มันชาร์จว่ะ มันชาร์จว่ะ เฮ้ย เมื่อไหร่มันจะยิงอ่ะ โอ้ โหด อือหือ เนี่ย อุ้ย โลกเป็นไรอ่ะ เฮ้ย เหมือนดวงอาทิตย์เลย โลกกลายเป็นไรอ่ะ ยิงซ้ำอีกดอกหนึ่งเผื่อโลกมันจะ เย็ดเค อุ้ยอุ้ยอันที่สามนั่น โอ้โห อะไรของมึงวันนี้ แม่งไม่มีความแรงเลยแล้วมึงลากไปไหนอ่ะ อืม นี่คุณทาสีบ้านเหรอครับ คุณทาสีบ้านเหรอครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมนึกออกแล้วครับ เออ นี่มาตรงที่แสงตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้เลยครับ จืด นี่ ก็อดซิลล่าเป็นไงครับ ก็อดซิลล่าผมโหดปะล่ะ อุ้ยยึดเคทำอะไรไม่ได้ด้วย เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่าอันนี้มันทำอะไรได้ อะไรมันจะสามารถทำลายโลกนี้ได้ เดี๋ยวมึงต้องเจอกับหลุมพยาบาล นี่ หลุมดำ แล้วก็ฟ้าผ่า แล้วก็นี่ พลังสี่เจ็ด พลังสี่เจ็ดยอดกุมาร เฮ้ย ไม่สามารถทำอะไรดาวเทียมนี้ได้ว่ะ ได้ได้ดูถูกกันเกินไปละ เดี๋ยวเราจะเอาฟ้าผ่าแบบฟ้าผ่ายับยับด้วยนะครับ เย็ดเค ดู ฟ้าประมาณนี้ก็ได้แล้วหรอ อย่า อย่าเข้าไปในตูดกู คือ วู้วู้ลายแรงลายแรงอยู่นะ ได้อยู่นะเฮ้ย โอ้โอ้โอ้มันมันเข้าไปในรูเดียวกันอ่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ อะไรอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราเอาสองตัวมาเลยครับ เฮ้ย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  อันนี้ได้อยู่นะอันนี้ได้อยู่นะ แต่ว่ามันก็ยังไม่แรงสักเท่าไหร่เดี๋ยวเราลองประกบตรงนี้เลย อ่า อ่ะ วาร์ปแล้วครับ เอาล้วงควักจกอะไรของมึงก็ล้วงไปเลยนี่ยังไม่หนำใจเราว่าอันต่อไป ได้อยู่นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ได้อยู่นะเฮ้ย อะไรอยู่ด้านบนอะ เฮ้ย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  โอ้ เฮ้ยเหมือนลูกเต่าเลยอะ ลองดูอันนี้ดีกว่า ดูอันนี้ด้วย เอาล่ะครับกูทำการไล่หมดเลยระเบิดโลกมึง โอ้โห ภารกิจสำเร็จครับนี่คนตายแล้วคนตายหมดทั้งโลกแล้ว อืม ก็เป็นว่าถ้าคลิปนี้ใครชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และที่สำคัญนะครับก็อย่าลืม กดกระดิ่งด้วยนะครับเออรายการให้ไลค์ ใน TikTok เนี่ยถ้าใครนะครับมีคลิปวิดีโอจาก TikTok เนี่ยอยากจะส่งมาให้ผมเชิญได้ในแฟนเพจ แอดไรเดอร์ นะครับนี่ เห็นไหม อ่าสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย อืม